ค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้ก็จะมาปลูกผักสลัดนะคะ ลงในกระบะไม้นะคะที่เราทำเองนะคะ แล้วก็เพาะในพลาสติกนะคะถ้วยพลาสติกเนาะที่เราซื้อขนมหรือว่า ซื้อของมาค่ะ อันนี้ก็เป็นกรีนโอ๊กนะคะที่เราก็โรยเมล็ดถี่ โรยเมล็ดแน่นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น red cos นะคะ อันนี้เมล็ดเขางอกไม่เยอะนะคะ ก็เลยดู บางๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็น สลัด cos นะคะที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บเองอะค่ะ แล้วก็ทำการเพาะในถ้วยพลาสติกอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ปลูก green oak นะคะในกระบะไม้นะคะ แล้วก็ red cos นะคะ แต่ว่าสลัด cos นี่เราจะเอาไปปลูกใน กระบะยางรถยนต์นะคะ ก็คือเราต้องการให้เป็นสีแดงกับสีเขียวเนี่ยค่ะ ให้เกิดสีสันนะคะ เราก็เลยจะปลูกแค่ 2กระบะนี่ค่ะ เพราะว่าเราทำไว้แค่2กระบะนะคะ กระบะไม้ที่เราทำเองค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกผักสลัดกันเลยค่ะ ดินนะคะก็เป็นดินเก่าที่เราผสมกับ ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูที่เราร่อนไว้นะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ ค่ะกรีนโอ๊คของเราก็ เราได้โรยเมล็ดเยอะแล้วก็แน่นจนเกินไปนะคะ พอเขางอกออกมานะคะ เราก็เลยจะไม่มีที่ปลูกนะคะ กระบะไม้นี้นะคะเราก็ใช้เพียงแค่ 5 ต้นนะคะ ส่วนที่เหลือก็คงจะเอาไปปลูกในกระบะยางรถยนต์นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเอาสลัดคอสอะค่ะไปปลูกเนาะแต่ว่ากรีนโอ๊คของเราเหลือเยอะค่ะ เราก็ใช้เพียงเท่านี้เองนะคะ พรุ่งนี้นะคะก็คงจะต้องทำแปลงผักเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะเพราะ กระบะยางรถยนต์แล้วก็กระบะไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะ